สวัสดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูไอทีก็จะขอแนะนำวิธีการสร้างใบงานนะคะ แบบ drop down นั่นเองนะคะ ด้วย www.liveworksheet.com นะคะใบงาน drop down เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างก่อนค่ะ อันนี้คือตัวอย่างใบงานแบบ drop down นะคะ จะสังเกตว่าในช่องคำตอบนะคะ จะมีเครื่องหมายลูกศรเล็กๆนะคะพอนักเรียนกดนะคะ ก็จะมีข้อความให้นักเรียนเลือกนะคะ อย่างตัวอย่างอันนี้เป็นวิชาภาษาไทยนะคะ ก็จะมีคำว่าเคารพนะคะ เป็นคำที่ถูกกับคำที่ผิดนะคะ ก็จะมี2คำให้นักเรียนเลือกนะคะนักเรียนก็สามารถกดเลือกคำตอบที่ถูกต้องได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะสามารถตรวจให้คะแนนได้ง่าย ๆ เหมือนกันนะคะ ส่วนวิธีทำไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ คุณครูได้เตรียมใบงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ครูมาที่ Make Interactive Worksheets นะคะ แล้วก็เลือกไปที่ Get Started นะคะ จากนั้นนะคะให้ครู choose file เลือกไฟล์ที่ครูเตรียมไว้นะคะ ใบงานนี้นะคะ ค่ะ เมื่อครูอัปโหลดไฟล์ใบงานมาที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้ครูวาดช่องสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะคะ เพื่อเป็นช่องของคำตอบนั่นเองนะคะสำหรับคำสั่งของใบงาน drop down นี้นะคะ เราจะใช้คำว่า choose นะคะ C H O O S E colon นะคะ ให้คุณครูพิมพ์ลงไปในช่องที่คุณครูวาดขึ้นมาเมื่อสักครู่นะคะ พอครูพิมพ์คำว่า choose เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ครูพิมพ์ choice ลงไปว่าครูจะให้ข้อนี้มี choice กี่คำนะคะ อย่างเช่นภาพที่1เนี้ยนะคะ เป็นคำว่าเคารพนะคะ ก็จะมีคำว่าเคารพที่ถูกต้อง1คำกับคำที่ผิด1คำนะคะแบบนี้นะคะ กรณีที่มีช้อยมากกว่า2คำตอบนะคะ เราจะใช้เครื่องหมาย slash นะคะ คั่นไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนคำตอบไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เราจะใส่เครื่องหมายดอกจันไว้หน้าคำตอบนั้นๆนะคะ อย่างเช่นคำว่าเคารพนะสะกดด้วยพอพาน ครูก็ต้องใส่เครื่องหมายดอกจันไว้หน้าคำว่าเคารพแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบถูกต้องคือเคารพที่สะกดด้วยพอพานนะคะ หลังจากนั้นนะครูก็ทำแบบนี้ทุกๆข้อ อีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นข้อ2นะคะ เป็นคำว่าสกปรกนะคะครูก็พิมพ์ข้อความลงไปนะคะ ข้อ2นะคะคำว่าสกปรกที่ถูกต้องคือคำที่2นะคะคุณครูก็จะต้องใส่เครื่องหมายดอกจันไว้หน้าคำว่าสกปรก คำที่2แบบนี้นะคะ ส่วนข้อที่3นะคะเป็นคำว่าสุภาพนะคะก็พิมพ์คำว่าสุภาพลงไป อย่างข้อ3นะคะคำที่ถูกต้องคือคำที่2นะคะสุภาพสะกดด้วยพอพานนะคะเราก็จะใส่เครื่องหมายดอกจันไว้ข้างหน้าแบบนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะเมื่อครูทำ ทุกข้อเรียบร้อยแล้วนะคะท่านครูลองกดเครื่องหมาย preview เครื่องมือ preview ดูนะคะ นี่คือสิ่งที่นักเรียนเห็นใบงานหน้าตาที่เรียนเห็นจะเป็นแบบนี้นะคะสังเกตว่าจะมีเครื่องหมายสามเหลี่ยมเล็กๆนะคะในช่องคำตอบนะคะเราสามารถกดแล้วก็เลือกตอบได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะให้ครูปรับขนาดข้อความให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะนักเรียนจะได้มองเห็นชัดเจนนะคะโดยการคลิกขวา นะคะคลิกขวาที่กล่องคำตอบแล้วก็มาดูตรงไซส์นะคะให้คุณครูปรับไซส์ ตามความเหมาะสมได้เลยนะคะเสร็จแล้วก็กด Save Change ตรงนี้นะคะ เมื่อครูปรับฟอนต์แล้วลองกดสามเหลี่ยมดูอีกทีหนึ่งนะคะ จะเห็นว่าตัวหนังสือมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมานะคะนักเรียนจะมองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เราลองมาตอบดูนะคะว่า จะถูกต้องหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ ข้อสอบของเราก็จะ มีคะแนนขึ้นให้ทันทีเลยนะคะก็ เป็นวิธีการที่ไม่ยากนะคะเชื่อว่าคุณครูทำได้แน่นอนนะคะสำหรับใบงานนี้นะคะชื่อว่า drop down นะคะหรือการเลือกคำตอบนั่นเองนะคะโดยที่ครูใส่คำตอบไว้ให้แล้วนะคะให้เรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะยังไงคุณครูก็ลองนำวิธีการนี้นะคะไปปรับใช้กับวิชาของคุณครูนะคะให้เหมาะสมนะคะก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่จะทำให้นักเรียนสนุกกับการเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะก็ ท่านครูชอบนะคะก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ครู IT นะคะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาอีกนะคะสำหรับนี้สวัสดีค่ะ